นอกจากมีวิตามินซีแล้วก็มี B6 มีแคลเซียม มีโพแทสเซียม แมกนีเซียมนะคะ แมกนีเซียมเนี่ยนะคะ มันจะเป็นตัวที่ช่วยการดูดซึมแคลเซียมเข้ากระดูกได้ดี ถ้าไม่มีแมกนีเซียม การดูดซึมแคลเซียมเข้ากระดูกจะดูดซึมไม่ได้ ต้องมีแมกนีเซียม และอีกอย่างหนึ่งแมกนีเซียมมีส่วนสำคัญในเรื่องของการหดตัวของกล้ามเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขาดแมกนีเซียมจะเป็นตะคริวได้ง่ายมากเลยนะ เพราะฉะนั้นให้เรากินส้มสมมติว่าในหนึ่งมื้อก็1ลูกแบบลูกกลางๆเล็กๆ อันเนี้ยได้มันก็จะแบบว่าให้ประโยชน์กับผิวเรานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของผลไม้ที่มีวิตามินดูแลผิวนะคะ หลายๆคนบอกว่าผลไม้ช่วยดูแลเรื่องผิวก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าผลไม้ทุกตัวจะช่วยดูแลเรื่องผิวนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นผลไม้ที่มีรสหวานเนี่ยมันก็จะไม่ได้ช่วยดูแลผิวยังไม่พอมันจะทำให้ทำลายคอลลาเจนเรานะแล้วก็ทำให้ผิวเราเหี่ยวแก่เร็วด้วยนะคะ ในผลไม้มันไม่ใช่มีแค่น้ำตาลฟรุกโตสอย่างเดียวนะคะ มันมีน้ำตาลกลูโคสด้วยนะแล้วเวลาที่มันเข้าไปในร่างกายนะ มันก็จะทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินนะแล้วก็เกิดการสะสมไขมันเยอะขึ้น แต่ว่าอย่างน้ำตาลกลูโคสเองเนี่ยมันก็จะไปแปะกับตัวฮีโมโกลบินนั่นก็คือแบบรงควัตถุสีแดงที่ทำให้เม็ดเลือดเรามีสีแดง เวลาที่น้ำตาลมันไปแปะกับฮีโมโกลบินปุ๊บมันก็จะแบบไม่ปล่อย จนกว่าเม็ดเลือดแดงเม็ดนั้นมันจะหมดอายุไข เม็ดเลือดแดงเรามีหมดอายุไขนะอยู่ประมาณ 3 เดือน คือหมายความว่าเม็ดเลือดเราอ่ะมันสร้างใหม่ทุกๆวัน แล้วมันก็ถูกทำลายลงไปทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการหมุนเวียนเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยที่มันโดนกลูโคสแปะไว้นะคะ มันก็จะลดประสิทธิภาพในการที่จะนำส่งออกซิเจน และพวก nutrition ต่างๆ ไปเลี้ยงเซลล์อื่นๆของร่างกายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่ะกินพวกผลไม้หวานๆแปลว่าเราก็จะไปลดประสิทธิภาพการนำออกซิเจน และพวก nutrition ต่างๆ พวกสารอาหารต่างๆ ให้กับร่างกายของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเลือกกินผลไม้ที่ไม่มีรสหวานนะ หรือไม่ก็ผลไม้ที่แบบมีค่า glycemic index กลางถึงต่ำอันนี้จะดีสุด ผลไม้อันแรกที่จะแนะนำในเรื่องของการกินเพื่อดูแลสุขภาพผิวนะ อันแรกเลยก็คือแอปเปิลในแอปเปิลเนี่ยนะมันจะมีวิตามินแล้วก็ไฟเบอร์ ข้อดีของไฟเบอร์ก็คืออะไร ก็คือเวลาที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปช่วยซับน้ำตาล ที่เวลาที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยนะไม่ว่าจะจากตัวแอปเปิลเองหรือว่าจากผลไม้อื่นๆ หรือจากอาหารอื่นๆก็ตาม ตัวไฟเบอร์เนี่ยมันจะไปคอยดักจับน้ำตาลเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไปช่วยลดภาวะการที่ระดับน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเร็วเกินไปนะตัวไฟเบอร์เนี่ยมันก็ยังไปช่วยซับพวกคอเลสเตอรอลส่วนเกินที่ปกติร่างกายเรามันจะต้องขับทิ้งไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะมันเป็นเหมือนตาข่ายโครงร่างใยแหนะมันก็จะไปดักจับเอาคอเลสเตอรอลส่วนเกินนะคะทิ้งไปนะแล้ว มันมีสาร antioxidant ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเคอร์เซติน ตัวเคอร์เซตินเนี่ยนะคะมันมีอยู่ในแอปเปิลตัวเคอร์เซตินมันจะช่วยในเรื่องของการป้องกันอนุมูลอิสระทั้งในสมองและในปอดของเรา เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยทำให้ปอดของเราทำงานได้ดี ตัวที่2อะไรคนมาแปะหน้า แตงกวานั่นเอง ในแตงกวามันจะอุดมไปด้วยโพแทสเซียม โพแทสเซียมเนี่ยมันเป็นเกลือแร่ที่ช่วยในเรื่องของลดภาวะดื้ออินซูลิน มันก็ยังเป็นสารเกิดการแลกเปลี่ยนในระหว่างเซลล์เนี่ยนะ คือมันมีความจำเป็นต่อในเรื่องของการสื่อสารของเซลล์ แล้วในแตงกวาเนี่ยก็ยังมีไฟเบอร์อยู่สูง มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่สูงนะคะ ในวิตามิน K ที่อยู่ในเปลือกแตงกวาเนี่ยนะคะ มันจะมี K1 K2 K1 ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันการแข็งตัวของเลือด ส่วน K2 เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรง ต้องกินแตงกวาแบบไม่ปอกเปลือกนะ เราก็ควรที่จะเลือกกินแตงกวาที่มันปลูกแบบออร์แกนิก อันนี้จะปลอดภัย ตัวที่ 3 กีวี กีวีเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก หรืออะไรล่ะฝรั่งก็จะมีวิตามินซีสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินวิตามินซีเข้าไปมากผิวเราก็จะดีนะคะ พวกสารต้านอนุมูลอิสระลดพวกริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ นอกจาก antioxidant ก็จะมีพวกฟลาโวนอยด์นะ ฟลาโวนอยด์เนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าพฤกษเคมีนะคะ มันก็จะช่วยทำให้การใช้วิตามินเนี่ยนะมันเต็มประสิทธิภาพ ในผลไม้ธรรมชาติมันจะมีพวกไบโอฟลาโวนอยด์ต่างๆ ช่วยในการดูดซึมวิตามินซีเข้าสู่ร่างกายได้มากกว่าการที่เรากินวิตามินซีสังเคราะห์หรือวิตามินซีเดี่ยวๆ หลายคนก็กังวลว่าแบบผลไม้มันจะถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เทคนิคก็คือว่าให้พวกเราเนี่ยนะกินผลไม้ไปพร้อมกันกับวิตามินไปเลย นอกจากกีวีแล้วมีอะไรอีกกล้วยนะคะ มีโพแทสเซียม คือโพแทสเซียมเนี่ยมันจะมีสูงอยู่ในทั้งกล้วยแล้วก็แตงโมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะช่วยในเรื่องของ ลดภาวะดื้ออินซูลินได้ นอกจากมีโพแทสเซียมแล้วในกล้วยเนี่ยก็มีสาร antioxidant ตัวอื่นก็คือลูทีน ลูทีนเนี่ยจะดีต่อตาของเรา กล้วยเนี่ยมันมีระดับการกินหลายแบบ มันจะมีตั้งแต่กล้วยห่าม กล้วยสุกแบบเปลือกมันยังเป็นสีเขียวอยู่แล้วเราแบบปอกเปลือกออกมาโอเคข้างในสุกกินได้ ให้เลือกกินกล้วยแบบประมาณนั้น เพราะว่าอะไร ค่า glycemic index หรือ GI เนี่ยนะ ให้เลือกกลางๆเข้าไว้พวกเรา แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เรากินกล้วยสุกไปเลย เปลือกเหลืองไม่พอเป็นจุดสีน้ำตาลอีกต่างหาก อันนี้เกิดภาวะ oxidation นะคะ ถ้าเกิดว่ากล้วยอ่ะมันสุกหรือสุกมากๆ หรือสุกงอม มันก็จะทำให้มีน้ำตาลสูง เพราะฉะนั้นเราควรเลือกกล้วยที่มีค่า glycemic index กลาง ในกล้วยเนี่ยมันก็มี สารตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยทำให้เรารู้สึกนอนหลับได้ง่ายขึ้นด้วยนะถ้าเกิดว่าเรากินกล้วยแบบในช่วงมื้อเย็นนะก่อนที่จะนอนจะช่วยทำให้เราอะนอนหลับได้ง่ายขึ้นจะง่วงนอนได้ง่ายขึ้นสุดท้ายก็คือส้มมีวิตามินซีสูงนอกจากมีวิตามินซีแล้วก็มี B6 มีแคลเซียมมีโพแทสเซียมแมกนีเซียมนะคะแมกนีเซียมเนี่ยนะคะมันจะเป็นตัวที่ช่วยการดูดซึมแคลเซียมเข้ากระดูกได้ดีถ้าไม่มีแมกนีเซียมการดูดซึมแคลเซียมเข้ากระดูกจะดูดซึมไม่ได้ต้องมีแมกนีเซียมและอีกอย่างหนึ่งแมกนีเซียมมีส่วนสำคัญในเรื่องของการหดตัวของกล้ามเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขาดแมกนีเซียมจะเป็นตะคริวได้ง่ายมากเลยนะเพราะฉะนั้นให้เรากินส้มสมมติว่าในหนึ่งมื้อก็1ลูกแบบลูกกลางๆเล็กๆอันนี้ได้มันก็จะแบบว่าให้ประโยชน์กับผิวเรานะคะโอเคนะพวกเราเดี๋ยววันจันทร์อังคารศุกร์นะคะเราก็จะมาเจอกันนะวันนี้ก็เอาความรู้เรื่องผลไม้ไปปรับใช้นะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย